ค่ะ เมื่อกี้นะคะ แอดเตอร์เรียกใหญ่เลยนะคะ เกิดอะไรขึ้น
คือ
อุ้ยมันอะไรอ่ะ มันเยอะมากเลยใช่ไหม
มันมีเจ้าถิ่นอะ
เจ้าถิ่น
ไม่ที่มาอยู่แทนเรา
มี
เป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งอากาศ
อะไรครึ่งบกครึ่งอากาศโอ้ยบาง
<laughs> เดี๋ยวรอดู ครึ่งบกครึ่งอากาศนะ
มันก็จะมีบ่าง แล้วก็มีงู ที่สามารถลอยบนอากาศได้ งูอ่ะมันจะ
งูลอยเหรอ
เอาก็ มันก็โดดจากต้นไม้นู้นไปใส่ต้นไม้นี้ไง
อื
มันจืดๆไม่เคยเห็นเหรอ
ม งูจะ
มันเขาเรียกว่าโดด
อือฮึ
โดด กระโดด ก็เหมือนบ่างไง บ่างก็บินไง ครึ่งบกครึ่งอากาศ
อือฮึ
แล้วตอบผิดตรงไหน
ยัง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 ไม่ใช่
นี่ค่ะอยู่ตรงนี้เห็นไหมคะขาวๆนี
น้องมาอยู่ตรงนี้นี่
่ ตาก็อยู่ตรงนี้ ตา โอ้ my gosh อะไรนะ
นี่น้องมาอยู่แล้วก็มาถ่ายมูลใส่เนาะ เราก็ต้องจัดเก็บกวาดแล้วก็ทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนที่จะเข้ามาอยู่นะครับ
อืม ใช่ค่ะ ห้องเราก็จะว่างๆอย่างนี้เลยนะคะ เพราะว่ามีเตียงอันเดียวนะคะ แต่ตอนนี้เราก็ทำความสะอาดก่อน
โอ้หนักนะ
ตัว ตัวโตมาก
เราจะรีบเอาออกนะเพราะว่า
รีบเอาน้องออก รีบเอาน้องออกเร็วๆน้องตัวใหญ่มากโอ้ยเอาเอาน้องแตะพื้นก่อน
น้องตัวใหญ่มากเลย โอ้โห แตะพื้นไม่ได้ดิ
ทำไม
นี่นี่
อุ้ยเหมือนจระเข้เลยอ่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเหมือนจระเข้เลยเออนั่นแหละนั่นแหละวาย
ว้าย
อ่ะลูกลูกลูกโอ้ยมันเด่นหาขวัญแล้วเนาะ
เดี๋ยว
ใจเย็นเย็นใจเย็นลูกใจเย็น จับ เอาเอาออกแล้วก็เอาใส่ เราจะเอาใส่เขาเรียกว่า
ตัวโตมาก
แย้ง อุ้ย
น้องตัวโตมากเลยนะ
ตุ๊กแก โอ้นี่ก็คือมันคือตุ๊กแกครึ่งบกครึ่งอากาศ
พูดไปเรื่อย แต่เมื่อกี้โอ้โหดึงแบบเหนียวมาก
โถ่เอ้ย อุ้ยเหนียวมาก ทำไมเหนียวขนาดนี้
อืม รู้เลยว่า อยู่ดีกินดีมากเลย
ใช่
คนตับเลย
อ้วนมาก
อืมนี่ฮะ
อืม ในในมือน้องอ่ะมันจะเป็นเหนียวเหนียว
ลักษณะพิเศษก็คือมันจะมีปุ่ม ตรงนี้มันจะเป็นขนเยอะๆนะที่ที่เราไม่เห็นเนี่ย
ไหนไหนไหนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เนี่ยตรงมือตุ๊กแกเนี่ย
อยู่นิ่งๆดิ อุ้ยมันมีเล็บด้วย
มันจะเป็นเหมือนหนามเหมือนอะไรสักอย่างอ่ะ
อยู่นิ่งๆอยู่นิ่ง
เป็นขนฟุย
อืม
เนี่ยนี่
อืมอืม
ปลายเล็บก็ปลายตรงนี้ก็จะมีเล็บนะ
อือฮึ
ไว้เกาะไว้เกี่ยวไว้ปีนต้นไม้
อือฮึ หนูตัว
ดูลายดูลาย
สีลายลาย
นี่
หลายคนอาจกลัวน้องนะ
ตัวนี้ เอ๊ะ
แต่ว่าน้องกัดเจ็บมากเลย
อืม
หมอแมม หมอแมมมาดูจระเข้เล็กเลย
อุ้ย
อุ้ย
ตกใจ
อุ้ย โอ้สีคมมาก
นึกนึกว่าพวกมันมาช่วย
เขาอยู่กันเป็นคู่นะคะ
มีเยอะมีเยอะ
เนาะ
อ่า นี่ยังไม่หมดนะ
เอาก็จะเห็นแค่สองตัวไม่ใช่เหรอ
นี่อยู่หลังตู้นี่
ยัวเยี้ยอีกแล้ว
อือฮึ
โอ้โหแม่ นลายเทนอลูกเอ้ยเขาบอกว่าถ้าโดนตุ๊กแกกัดนะถ้าไม่ได้ยินเสียงฟ้าผ่านะน้องจะไม่ปล่อยนะ
อ่าฮะ
ระวังระวังน้องอ้าปากรอแล้วดูดูสิดูดูสิดูดูน้องอ้าปากรอสิ เต๋อ
นี่ครับเราก็จะปล่อยน้องเข้าไปแบบนี้นะครับ ปึ๊บนี่
โอ้เข้าไปแล้ว
วอนไทยเทวาลูกตั้งใจมากราบองค์พ่อปู่ปู่ปาริจิตคำชูให้ลูกอยู่สู้กับปัญหา บนทางก้าวย่างแสงสว่างได้ปู่นำพา ให้ลูกก้าวข้ามปัญหา ด้วยแรงศรัทธา จึงมาหา ปู่ ปู่จ้า ลูกมาแล้วนะลุงพล หมู่มารผจญ หลุดพ้นด้วยบารมี องค์ปู่ปาริจิต พิชิตหมู่มารภัยรีกราบปู่ลงถิ่นดินนี้ขอบารมีองค์ปู่นำทาง อิมินา สักกาเรนะชัยยะชัยยะ ปาริจิตนาคราช มหาลาภัง ประสิทธิเม นะมะนาโค อิริยะเมตไตรโย โพธิสัตโต นะโมพุทธายะ วอนไทยเทวาลูกตั้งสัจจาต้องมาหาปู่ ปู่ปาริจิตคำชูให้ลูกรู้สู้กับปัญหา บนทางก้าวย่างแสงสว่างได้ปู่นำพา ให้ลูกก้าวข้ามปัญหาด้วยแรงศรัทธาลูกจึงมาหา ปู่ ปู่จ้า ลูกมาแล้วนะลุงพล หมู่มารผจญ หลุดพ้นด้วยบารมี องค์ปู่ปาริจิต พิชิตหมู่มารไทยรีกราบปู่ลงถิ่นดินนี้ขอบารมีองค์ปู่นำทาง ปู่จ้า ลูกมาแล้วจำปา ดง ลูกก้มกราบลง หนุนนำด้วยบุญความดี องค์ปู่ปาริจิต พิชิตหมู่มารไพรีกราบปู่ลงทินดินนี้ขอบารมีองค์ปู่นำทางกราบปู่ลงทินดินนี้ ด้วยบารมีปริจิตนาคา